ก็มีอากัปกิริยาภายนอกเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อสถาบัน นั่น เพราะถ้าไม่มี ชาติก็ไม่มีศาสนา นี่พูดให้ฟังตรงๆนะลูกนะถ้าไม่มีชาติถ้าไม่มีชาติก็ไม่มีศาสนา อืมเพราะว่าอ้าวไม่มีชาติจะมีศาสนาได้ยังไงใช่ไหมล่ะเพราะศาสนาเกิดขึ้นก็ประจำชาตินั้นๆประจำมนุษย์ในชาตินั้นๆจะเป็นศาสนาไหนก็ตามก็เกิดขึ้นในประเทศชาตินั้นๆยังไงประเทศชาติจึงสำคัญ เออเมื่อเราอยู่ในประเทศชาตินั้นๆก็พึงหาวิธีการช่วยเหลือประเทศชาตินั้นๆให้ ยืนหยัดอยู่และก็เจริญรุ่งเรืองมั่นคงต่อไป อย่าเป็นผู้ที่เป็นเป็นผีทำลายประเทศชาติบ้านเมืองนั่นเป็นอย่างนั้นอันนี้การที่เราอยู่เราก็อยู่ได้ด้วยประเทศชาติบ้านเมืองไม่ใช่ว่าไปคุกคามประเทศชาติบ้านเมืองเขานั่น เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรา อยู่ได้ พอที่จะอาศัย อาหารวันละมื้อเพื่อปฏิบัติตนออกจากชาติ คือไม่มีภพชาติอีกไม่มีบ้านมีเมืองอีกไม่ไม่มีประเทศชาติบ้านเมืองอีกนะ เรียกว่าจากออกจากสมมุติ วิมุตติหลุดพ้นเข้าสู่ สถานที่ที่ไม่มีประเทศชาติบ้านเมืองนะที่ไม่มีชาตินั้นชาตินี้อีกคือไม่มีการก่อภพก่อชาติอีก ไม่มีชาติกำเนิดเกิดอีกตลอดอนันตกาลนั่นที่ว่าทำลายภพทำลายชาติ แต่นี้เราอาศัยชาติเข้าอยู่แล้วก็พึงทำตัวให้สมบูรณ์บริบูรณ์ในการที่จะดูแลปกป้องรักษาประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงต่อไปมันเป็นหน้าที่ของพวกเราในสมัยพุทธกาลก็เช่นเดียวกันดูพระพุทธเจ้าที่ไปห้ามพระวิทูลพระที่นั่นใช่ไหมล่ะที่จะไป ทำลายประเทศชาตินั้นนั้นพระองค์ก็เข้าห้ามเข้าห้ามเท่าที่จะทำได้ตามสติกำลังปัญญา คำว่าสติกำลังปัญญาตอนนี้หมายถึงวิบากกรรมของสัตว์โลก ที่พระองค์เหนือสติเหนือกำลังปัญญาเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วละจะจะพูดถึงว่าคำว่าตามสติกำลังปัญญาก็คือ ลองดูพอที่จะได้ห้ามปรามพวกสัตว์โลกที่มีกิเลสตัณหาหยาบได้หรือไม่นั่น ห้ามลองดูครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามห้ามไม่ไหวก็ปล่อยนั่น ปล่อยไปตามกรรมของสัตว์โลกเพราะเพราะพระองค์และพระสงฆ์สาวกเหนือการสร้างประเทศอีกการสร้างสร้างภพสร้างชาติไม่มีอีกนั่น อย่างนั้นการทำจิตภาวนาเมื่อเรายังไม่ถึงก็ต้องเพียรพยายามอย่าให้ความรู้สึกนึกคิดติดตอง ตัวใหม่ตัวเก่าเข้าไปยุ่งในใจตัวนั้นในจิตตัวนั้นทำให้จิตเป็นปกติด้วยคำบริกรรมมีพุทโธธัมโมสังโฆเป็นต้นระลึกถึงความไม่เที่ยงของสังขารเข้าสู่กฎพระไตรลักษณ์ญาณเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกข์ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นเป็นอนัตตาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรานั่นพ่อก็ไม่ใช่เราแม่ก็ไม่ใช่ของเราพอถึงกาลเวลาก็แตกสลายไปตามกาลเวลาเราก็ต้องแตกสลายไปตามกาลเวลาหากไม่ใช่ของเราของเขาร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราผัวก็ไม่ใช่ของเราเมียก็ไม่ใช่ของเราลูกก็ไม่ใช่ของเราทรัพย์สมบัติก็ไม่ใช่ของเราพ่อแม่ก็ไม่ใช่ ของเราหากเป็นสมมุติจำเป็นต้องใช้แต่ก็ต้องอยู่ตามสมมุตินั้นๆแห่งการสร้างความคุณงามความดีกับพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติลูกหลานผัวเมียนั่นในสมบูรณ์ตัวนั้น ถ้าไม่สมบูรณ์ตัวนั้นแล้วก็เป็นเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานนั่นการที่อยู่ ในโลกมนุษย์สุดแสนที่จะประเสริฐเกิดมาพบพระพุทธศาสนานี้เลิศประเสริฐยิ่งนักสมควรอย่างยิ่งที่พวกเราจะดูแลประเทศชาติบ้านเมืองไปพร้อมกันกับกับภาคปฏิบัติก็เพื่อมรรคเพื่อผล เพราะถ้าไม่มีชาติประเทศชาติที่สมบูรณ์ด้วยพุทธศาสนาเราก็หมดโอกาสที่จะพัฒนาตนเองให้เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลและก็คงไม่ได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้ปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะไม่มีโอกาสที่จะเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระเพราะว่าประเทศชาติไม่มีหรือประเทศชาตินั้นๆไม่มีพุทธศาสนานั่นเดี๋ยวนี้ประเทศชาติไทยก็นับว่าเป็นประเทศชาติหนึ่งที่มีพระพุทธศาสนามากที่สุดจนถึง เก้าสิบ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สมควรที่จะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองมั่นคงเจริญรุ่งเรืองอยู่อย่างนี้ต่อไปต่อไปต่อไปนี่ก็พร้อมใจกันได้นี่เพราะเราอาศัยประเทศชาติบ้านเมืองอยู่เมื่อเราอาศัยประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ไม่สมควรที่จะเข้าไปกุกกวนและทำลายประเทศชาติด้วยการหาเรื่อง เล่ห์กลอุบายเพื่อเลี่ยไรรีดไถให้บ้านเมืองล่มจมเพราะพวกเราเข้าใจอย่างนี่ หากเป็นความจากความจริงอยู่อย่างนั้นมีไหมที่พระพุทธเจ้าเข้าไปเรียอะไรหาเงินหาทองอุบาสกอุบาสิกาในประเทศชาตินั้นไม่มี มีแต่อุบาสกอุบาสิกาในประเทศชาตินั้นเขาใฝ่ใจเองของเขาเพราะประเทศชาติเขาเจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงนั่นหน้าที่ของพระสงฆ์สาวกหน้าที่ของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกคือเข้าไปช่วยประเทศชาติบ้านเมืองนั้นๆเห็นไหมเหมือนเหมือนไปสาลีแห้งแล้งพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเข้าไปช่วยด้วยการสวด มหามนรัตนสูตรจนบ้านเมืองเขาชุ่มเย็นนั่นร่มเย็น นั่นเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเขาก็ดูแลพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและก็มั่นคงต่อไปนั่นมันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างทางศาสนาและทางโลกไม่ใช่ว่าเข้าไปกู้ควรดังที่เห็นอยู่ในทุกวี่ทุกวันดังที่เห็นนี่เขาเรียกว่าเป็นพวกอะไรล่ะเป็นพวกที่ทำลายศาสนาเป็นพวกที่ทำลายประเทศชาติบ้านเมือง นั่นพวกเราถ้า <coughs> เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาจะเป็นผู้ที่รักษาศาสนา รักษาประเทศชาติบ้านเมืองเทิดทูนสถาบันเพราะพระพุทธเจ้าของพวกเรานี้เกิดในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์และมีพระราชาพระมหากษัตริย์เป็นผู้ดูแลปกป้องคุ้มครองพุทธศาสนาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ นั่นเห็นพระเจ้าพิมพิสารไหมล่ะนั่นและครั้งแรกในการที่สร้างวัดวาอารามถวายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกและครั้งแรกที่มีผู้ที่เข้ารับพระรัตนตรัยกราบไหว้พระพุทธเจ้า ฟังเทศน์ฟังธรรมบรรลุพระโสดาบันนี่ นั่นแหละเขาจะพูดถึงว่าประเทศชาติบ้านเมืองนี่เลิศประเสริฐไง ถ้าไม่มีประเทศชาติบ้านเมืองศาสนาก็ไม่มีนะลูกหลานก็พึงเปลี่ยนพยายามรักษาประเทศชาติบ้านเมืองพร้อมกันไม่ใช่ว่าเอาจะไปทำลายประเทศชาติบ้านเมืองแล้วแต่ละเรื่องของใครเรื่องของมันเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ดีนี่ไม่ถูกต้องตามหลักคำสอนนะ พระพุทธเจ้าทำเพื่อส่วนรวม พระสงฆ์สาวกก็ทำเพื่อส่วนรวม ศาสนาพุทธทำเพื่อส่วนรวมไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัว ทำเพื่อส่วนรวมทั้งนั้นทั้งนั้นไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวเลยนี่ ไม่มีคำว่าพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเรียอะไรเพื่อส่วนตัว ส่วนพระองค์ในการสร้างวัดวาอาราม มีแต่ช่วยโลกช่วยสงสารเท่าที่จะทำได้ ตามสติกำลังกำลังปัญญาของโพธิญาณผู้ที่สั่งสมอบรมบารมีมาเพื่อช่วยประเทศชาตินั้นๆด้วยความเมตตาด้วยพระเมตตา นี่เราเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าก็เห็นเหตุนั้นก็พึงรักษาไว้ที่พ่อเราไปทำอะไรมาไม่ใช่ว่าไปเรียกอะไรทางโลกทางสงสารเขาให้เขายุ่งเหยิงวุ่นวายไม่มีวันที่จะจบสิ้น นี่วันนี้ถือว่าก็เข้าฤดูร้อนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยสมบูรณ์บริบูรณ์ ร้อนที่สุด คือร้อนภายนอกอย่าให้มันร้อนภายในใจอย่าให้มันร้อนคืออย่าให้มันร้อนภายใน ใจให้มันชุ่มเย็นด้วยโดยธรรมด้วยธรรมะของพุทธเจ้าอย่าให้มีโลภโกรธหลงเข้าไปสถิตในใจนั่นนั่นนั่นเมื่อไม่มีความโลภหลงความโลภความโกรธความหลงเข้าไปสถิตในใจใจก็ชุ่มเย็นหากร้อนร้อนใจเพียงขัน นั่น ขันนี้มันเล่าร้อนตาม ที่จิตมันยังยึดถือ แต่ถ้าจิตมันไม่ยึดถือขันมันก็ไม่เล่าร้อน แต่เมื่อจิตมันอาศัยซึ่งกันและกันอยู่มันก็เล่าร้อนแต่หากต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่นะเหมือนจิตของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกที่เป็นจิตอรหันต์รู้ว่ากายเราร้อนคือร้อนก็ทราบหนาวก็ทราบนะสมเหตุสมผลไม่ร้อนก็ทราบไม่หนาวก็ทราบด้วยสมเหตุสมผลแต่พวกเรานี่ร้อนทราบทราบด้วยการยึดมั่นถือมั่นหนาวทราบทราบด้วยความยึดมั่นถือมั่นแต่พระพุทธเจ้านี่รู้สักแต่ว่าร้อนรู้สักแต่ว่าหนาว ตามเหตุตามปัจจัยแห่งขันธ์ที่มันรับ นั่นเมื่อขันธ์นี้มันหมดคือมันทำงานไม่ได้ร้อนหนาวมันก็ยุตินั่นจิตอรหันต์ก็เข้าสู่มหาปรินิพพานในบั้นปลายสุดท้ายขันธ์ก็อยู่ตามเฉพาะขันธ์แห่งธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมจมไปตามพื้นดินแห่งพื้นดินนี้ที่เรียกว่าธาตุของดิน แล้วก็ล่องลอยไปตามซึมซับไปตามธาตุน้ำแล้วก็ซึมซับไปตามธาตุไฟที่ยังความอบอุ่นอบอุ่นแล้วก็ก็จะกระจายไปตามธาตุลมนั่นดินน้ำไฟลมก็อยู่ของเขาอยู่อย่างนั้นแต่จิตอรหันต์พาโอ้นจิตอรหันต์ผ่านพ้นธาตุทั้งสี่ไปแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เหนือสมมุติ นี่พูดถึงความเหนือสมมุติการเหนือสมมุติ แต่เมื่อยังอยู่ในสมมุตินี่นั่น ต้องช่วยประเทศชาติบ้านเมืองเท่าที่จะทำได้ ช่วยสถาบันเท่าที่จะทำได้ ดูแลปกป้องเท่าที่จะทำได้ตามที่กำลังปัญญาของพวกเรา ไม่ใช่ว่าทำลายประเทศชาติบ้านเมืองทำลายศาสนาทำลายสถาบัน มันไม่ใช่หน้าที่อย่างนั้น หน้าที่ของพวกเราก็คือปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง ปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องสถาบันทำยังไง